คุณธีรวัฒน์ถามว่าถ้าเกิดชลบุรีตกชั้นเนี่ยมีผลกระทบอะไรต่อสโมสรไหมครับอ่ะพี่โยง
ก็หนึ่ง
ไล่ไล่เรียงหน่อย
ผลกระทบก็คือสปอนเซอร์เลย สปอนเซอร์แน่นอนว่าจะเข้าเหมือนเดิมหรือเปล่าถูกไหม
อ่า
เพราะว่าถ้าตกปั๊บเนี่ยแต่ก็มีอย่างนะสปอนเซอร์จะเข้าเหมือนเดิมไหมมีอย่างก็คือถ้าเกิด บอกเขาว่าทำปีเดียวขึ้นเนี่ยเขาอาจจะให้เท่าเดิมก็ได้
อืม
แต่การว่าทำปีเดียวขึ้นมันต้องอยู่ที่ตัวผู้เล่นด้วยนะ คือถ้าเกิดคุณบอกผมว่าทำปีเดียวขึ้นแต่ตัวผู้เล่นคุณไม่ใช่อ่ะ มันก็เหมือนไปหลอกนะ
ใช่
ฉะนั้นพี่ว่าตรงนี้มีโอกาสนะแต่ว่าชลบุรีอ่ะพี่คิดว่านะในส่วนตัวพี่นะสมมุตินะถ้าเกิดตกพี่คิดว่าเขาคงปีเดียวขึ้นอ่ะ เพราะว่ารากฐานเดิมคนไทยมันโอเคนะ
เอ่อผมผมอาจจะคิดต่างพี่ตรงที่ว่า
อ่ะ
ผมกำลังตั้งธงที่พี่บอกว่าถ้าเงินสปอนเซอร์เข้าอ่ะปัญหานั้นไม่เกิด
เออ
แต่ผมกลัวเงินสปอนเซอร์ไม่เข้าพอเงินสปอนเซอร์ไม่เข้าต้องขายตัวหลักที่มี
อ๋อ
ถูกไหมเพราะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นนะพี่โย่งพี่ลองไล่ดูดิ
คือคือคือพูดตรงๆตอนเนี้ยถ้าถ้าเกิดขายเนี่ยเราก็มองว่ามีแค่ ไม่ คนเดียวว่าที่ที่จะ
ไอ้หนึ่งชานรงค์
เออคนเดียวถูกป่ะ
ที่ที่มันมีมูลค่าพอที่จะขายแล้วทำทำงบ
เออถูกไหมนอก นอกนั้นพี่ว่าเด็กเด็กที่เขามีนะแต่ว่า เด็กที่เขามีมันโอเคแต่ทีสองเนี่ยต้องยอมรับว่า มันเป็นลีกที่น่ากลัวนะ
ใช่
เพราะหนึ่ง โอเคกรรมการเราไม่ต้องพูดนะ กรรมการนี่มันมันสามารถนี่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวมี วี อาร์ มาไง
อ่า
อ่าไทยลีกสอง
วี อาร์ นี่นะพี่ว่าช่วยได้เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องสภาพสนาม
เออ
สำคัญนะ เอ่อ ไทยลีกสองเนี่ยสตาร์ท ทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองสตาร์ทหน้าฝนถูกไหม แต่ไทยลีกหนึ่งอะสภาพสนามมันยังแบบเองเข้าใจไหมแต่สองเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าสภาพสนาม
ส่วนใหญ่มันสนามส่วนกลางไทยลีกหนึ่งมันคือมีสนามที่มีเจ้าของสโมสรเขาพร้อมดูแลนะครับอ่า
เออใช่ อ่า ถูกต้องใช่ใช่ใช่
นั่นแหละ
ฉะนั้นสำคัญนะตรงเนี้ย
แล้วก็ต้องมีการพูดคุยเรื่องของระบบภายในและการจัดการด้วยอ่าผมอาจจะไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากนะแต่ผมบอกเลยว่า
อืม
ปัญหาที่มันเป็นตอนนี้ คือมัน มันมีปัญหากันภายในแหละมันคิดเห็นไม่ตรงกันไม่งั้นมันไม่มาถึงจุดนี้นะครับแล้วทำไมไม่คุยกันก็ไม่เข้าใจแล้วก็สิ่งที่
อืมถูกถูกถูก
ผมเคยบอกไปตั้งนานแล้วว่าคือชลบุรีเนี่ยมันมีระเบิดเวลาอยู่
อ่า
ซึ่งตอนนี้ระเบิดเวลามันได้ทำงานจนจะสมบูรณ์แล้ว
อ่าใช่ใช่
ดังนั้นพอระเบิดตู้มเนี่ยผมถึงได้บอกมาก่อนเลยถ้าใครดูคิดไซโค้งผมจะบอกว่าการตกชั้นของชลบุรีเนี่ย ผมเห็นใจทุกคนนะที่ร้องไห้ในวันนั้นเนี่ย
อืม
ในวันที่เพิ่งจบกับประจวบเนี่ยแม้แต่ประธานวิทยาเนี่ยผมก็ยัง ไม่เคยเห็นแกร้องไห้นะ
อืม
หรือแม้แต่พี่จี จีศักดิ์โจมทองหน้าทุกคนจะร้องไห้โค้ชเฮงแบบตึงถ้าไม่อยากพูด
คือ มัน คือ มันไม่มีใครคิด
มันไม่มีใครคิดว่าทีมจะมาถึงจุดนี้ครับ
ใช่
ดังนั้นที่ผ่านมาผมจะบอกว่าปัญหาที่มันสะสมหมักหมมมาเนี่ยผมคงไม่อยากจะพูดว่ามันคือเรื่องอะไรบ้างทุกคนรู้กันอยู่ว่ามันคืออะไรแม้แต่พี่เตี้ยจบเกมสัมภาษณ์
อืม
พี่เตี้ยยังถอนหายใจเพราะพี่เตี้ยประสบการณ์อ่ะเขาก็รู้ว่าตอนนี้เขาทำแล้วมันได้เท่านี้มันเพราะอะไร
อืมอืม
ทำไมมันถึงต้องวนอยู่ตรงนี้เพราะอะไรและเขารู้ว่าวันหนึ่งมันก็อาจจะมาถึงจุดตรงนี้เหมือนกันและมันมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าให้กำลังใจและสงสารแฟนบอลทุกคนและเห็นใจศรัทธาฟ้าน้ำเงินในเกมล่าสุดกับประจวบเนี่ย ไอ้ที่บอกว่าจะไม่ไปดูแล้วอะไรพอแล้วอ่ะ มันก็ยังเยอะอยู่ดีนะ ฉะนั้นไอ้พวกที่มันพิมพ์เนี่ยมันไม่ได้สนใจฟุตบอลไทยจริงหรอก
อืม
เออมันได้แค่คอยแบบกระแนะกระแหนไปงั้นแหละแต่คนที่ยังดูชลบุรีผมเชื่อว่าการตกชั้นไปมันอาจจะให้บทเรียนอะไรหลายๆอย่างให้ชลบุรีกลับมาแข็งแกร่งขึ้นเพียงแค่ว่าชลบุรีเองอาจจะไม่ได้เหมือน บี จี ปทุมตอนที่ บี จี ปทุมได้บทเรียนตอนตกชั้น
อืม
คือบี จี พร้อมจะกลับขึ้นมาเพราะ บี จี มีเงิน ถูกไหมครับแต่ขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยจะยังทำแบบนี้อยู่ไหมกับณปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องของการที่ผู้บริหารต้องกลับไปชั่งน้ำหนักและคิดเองแล้วว่าปัจจัยตอนนี้ที่ทำให้
อืม
บี จี มันยืนระยะในการสู้กับบุรีรัมย์ไม่ได้เพราะอะไรแต่ของชลบุรีแตกต่างคือ ก็เมื่อกี้อย่างที่พี่โย่งบอกถ้าเงินมันมีไม่ใช่ปัญหา เพราะโครงสร้างมันยังพอมีอยู่เด็กที่ดันขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
อืม คือ คือที่สองเนี่ยถ้ามีตังค์อะคุณไม่ต้องกลัวหรอก คุณขึ้นแน่ เอาถูกไหมแล้วเนี่ยเรื่องพูดตรงนะ แต่ที่หนึ่งเนี่ยคุณมีตังค์อ่ะ คุณจะทำไม่ได้แชมป์เนี่ยผมว่าก็ยากนะ
ใช่
แต่ทีสองถ้าคุณมีตังค์อ่ะ ผมกล้าพูดเลยขึ้นแน่นอน
อืม
อ่าถูกไหมเพราะว่ามัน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 ไม่ยากอ่ะที่สองอ่ะ
อันนี้พูดพูดนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแต่ละทีมไม่เก่งนะแต่ว่ามันจากประสบการณ์ไอ้เขาว่าไม่ยากของที่โค้ชโย่งบอกคือ
อ่ารู้รู้ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
มาตรฐานอะ
เพราะว่าหนึ่งเอ่อ ถ้าคุณมีตังค์คุณสามารถซื้อตัวผู้เล่นดีๆที่ที่ที่มันมาเติมเต็มได้ที่สองมันวัดกันตรงผู้เล่นต่างชาติข้างหน้าเลยนะ
อืม
ข้างหน้านี่คือมันเป็นทุกทุกฤดูกาลนะ ใครต่างชาติใครดีมีสิทธิ์ไอ้นั่นหมด
ใช่
นะ
อืมนะครับก็นี่แหละเล่าให้ฟังประมาณนี้สำหรับทางชลบุรีนะครับถามว่ากระทบไหมมันมันกระทบหลายส่วนนั่นแหละแล้วก็
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผม กังวลก็คือว่า ไอ้ทำต่อมันมันทำอยู่แล้วนะ
ทำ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 ใช่
แล้วก็ไอ้เรื่องที่แบบว่าจะไป มีการเพิ่มทีมมันไม่มีครับ
โอ้ไม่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 
จบไปแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ก็คือเตะเท่านี้แหละตกชั้นก็ต้องไปเริ่มใหม่
อืม
คือสิ่งที่น่ากังวลคือว่า ผมกลัวพี่เฮงเนี่ย จะจะทำใจไม่ได้ คือผมว่าเขาแข็งแกร่งพอนะ แต่ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาบางกระแสข่าวหรือว่าแฟนบอลบางคนก็ แน่นอนแหละ คือผลงานไม่ดีอ่ะวิจารณ์โค้ชเฮงได้นะแต่ผมอยากให้กลับไปดูว่าไอ้ตอนที่เทกูทำไว้มันก็ไม่ค่อย
โอ้
work อ่ะแล้วโค้ชเฮงมาเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยคุณคิดว่าเขาใช้วัตถุดิบไม่เป็นหรอคุณคิดว่าเขาไม่รู้หรอว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมันโตไปยังไงเขาเลี้ยงมากับมือเขาเห็นแต่เขาทำให้เด็กอ่ะเป็นเป็นผ้าขาว
อืม ถูก
ซึ่งพอมันโตขึ้นมาเนี่ย คือเขาดูเด็กตลอดเขาไม่ได้ตามขึ้นมาดูต่อตรงนี้เพราะว่าเขาส่งต่อมาให้ปุ๊บชลบุรีก็ใช้โค้ชอะไรก็ว่าไป
อืมถูกต้องใช่ใช่ใช่
อันนี้ตรงนั้นเนี่ยพอมันกลับมาทำเนี่ย ก็แค่ต้องย้อนกลับไปถามเด็กๆว่า ไอ้ตอนที่พี่เฮงมาใหม่ๆทำไมฟุตบอลมันดูมี speed มันวิ่งเข้าหาบอลแล้วทำไมตอนนี้มันเล่นเหมือนเดิมไม่ได้ผมก็ยังพูดประโยคเดิมเหมือนที่แล้วครับว่าไปหาคำตอบกับเราเองว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
ถูกถูกใช่ อืม อืมใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วคุณจะโทษแค่คนคนหนึ่งที่ อายุเจ็ดสิบเนี่ยจะเจ็ดสิบแล้วเนี่ย ที่ทำเพื่อสโมสรขนาดนี้แล้วการมาของโค้ชเฮงที่คนบอกว่าอยากจะมาทำเหรอมาทำทำไม เขาไม่ได้ได้เงินเดือนเพิ่มนะครับ
ถูกต้อง
เขามาทำเยาวชนเขาก็ต้องตื่นตีสี่ตีห้าดู
อืมอืม
ผมเนี่ยไม่ได้พูดแบบปกป้องว่าผมเป็นญาติสนิทมิตรสหายโค้ชเฮงหรอกแต่ผมก็เห็นใจว่านี่คือบุคลากรที่มีคุณค่าตั้งแต่ไปอยู่สมาคมฟุตบอลชุดก่อนแล้ว แล้วคุณก็ไม่เห็นคุณค่าเขาแล้วก็ให้แฟนบอลที่อยู่ในโซเชียลที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยมาด่าเขาจนวันนี้กลับมาทำชลบุรี ผมถามว่าผู้ชายคนนี้ ทำนักเตะชลบุรีขายมาได้กี่ร้อยล้านแล้ววะ
ใช่
นี่ยังไม่รวมดีลใหญ่อ่ะ
อย่า อย่าไปโทษเขาเลยเพราะว่า พี่อยู่กับพี่เองมาพี่รู้
อืม
จริงๆอ่ะ แกอยากจะมาทำก็คือปีหน้าด้วยซ้ำ ปีหน้านะที่แกตั้งเป้าว่าเออรอให้เด็กกับพวกเนี้ยที่แกปั้นมาแล้วมัน มันพร้อมแล้วที่จะแกไอ้นี่เฉยๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่แกทำให้ชลบุรีโอ้โหมันเยอะมาก ตั้งแต่ตอนพี่อยู่แล้วอะที่ได้แชมป์อะ
ครับ
เออแกคิดดูดิเอ่อกลับมาจากญี่ปุ่นแกก็มาอยู่ชลบุรีเพราะชลบุรีมี academy แกเลยอยู่
นั่นคือสิ่งที่
ถูกไหม
ฉุดรั้งเหนี่ยวกันไว้ได้ใช่เพราะที่อื่นให้เงินได้แยะ
เออแกบอกถ้าไม่มี academy แกแกแกก็ไม่ทำ
อ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่ามีข่าวมาว่า
ถูก อยู่ตั้งแต่ตอนชลบุรียังไม่ได้แชมป์อะ
มันมี
ยังเป็น provincial เลยแล้วก็มารวมกันนะถูกปะล่ะ
มันมีข่าวว่าถ้าตกชั้นเนี่ย
อืม
ถึงขั้นที่อาจจะยุบอะคาเดมี่แล้วผมบอกนะถ้าคุณทำสิ่งนั้น
โอ้โห
คุณจะไม่เห็นวิทยาลากุลอยู่ และผมบอกเลยว่าก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะได้โค้ชเฮงไปเพราะด้วยสไตล์เนี่ยโค้ชเองโค้ชเฮงเองเขาก็เป็นสไตล์แบบเขาก็ทำงานในแบบของเขา
อืม อืม
อ่าเขาก็อาจจะมีหลักการที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่ผมเชื่อนะเท่าที่ผมเคยคุยพี่เฮง ผมว่าเขาทำให้เห็นมาหลายสิบปีว่าเขาขายเด็กได้ขนาดนี้
โอ้โหแล้วเด็ก
ถ้าใครเอาไปเป็นประโยชน์แน่แล้วผมบอกเลยสิ่งเดียวที่เขาอยู่ก็ย้อนกลับไปคำที่พี่โย่งบอก
อืม
เขาอยู่ชลบุรีแล้วเขาเลือกชลบุรีตอนนั้นเพราะชลบุรีทำอะคาเดมี่จริงจังเน้นนะว่าทำจริงจังเพราะทุกทีมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีอะคาเดมี่หมดตามที่ เอ เอฟ ซี กำหนดแต่บางทีมก็ไปผูกกับโรงเรียน
ถูกต้อง
ไม่ได้ทำแบบแบบมานั่งฝึกเด็กนั่งเลี้ยงเด็กนะครับอยู่ทุกวันแต่พี่เฮงทำถ้าไม่มีอะคาเดมี่
อืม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 
เสียวิทยาลากุลแน่นอนนะครับหรืออาจจะเลิกไปเลยก็ได้
อืมใช่ใช่
วางมือไปเลย สำหรับโค้ชเฮงนะครับอ๋อแต่เขาก็ไปทำนี่ได้นี่อะคาเดมี่เขาที่นู่นน่ะ
ใจฟ้า
อ่าใจฟ้าเขาก็ทำได้
โอ้แต่ความผูกพันไม่เหมือนที่นี่ดิ
อ่าแต่ว่ากับชลบุรี
ถูกไหมโอ้โหที่นี่อยู่มา
เยอะกว่า
ใช่ไหม
คือวันนี้ ดี เอ็น เอ ที่เห็นตามภาพเนี่ยคุณดูการดึงอดุลลาโสเข้ามาดึงโค้ชแบงค์ที่เป็นโค้ชเยาวชนเขาถามว่าเฮ้ย
อืม
นี่มันคือ ดี เอ็น เอ ของสโมสรนะ นักบอลน้องๆจะให้ ดี เอ็น เอ มันพังจริงวะ กับสิบกว่าปีที่
ถูกต้องอืม
ที่สร้างมา
นานนะ
นานแล้วมันกลั่นกรองว่า ทุกทีมกล้าจ่ายเงินค่าตัวเด็กชลบุรีเพราะอะไร เพราะเห็นว่าเฮ้ยพี่เฮงสร้างมาแล้วมีคุณภาพเขาถึงกล้าจ่ายไง
ถูกถูกถูก
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นพอเด็กขึ้นมาจากดีๆแล้วทำไมแต่ละคนมัน
อืม
มันเปลี่ยนหมดนะเกิดอะไรขึ้นกับยาสีโชคพาโส
อืม
ไอ้นี่คือ wonderkid ที่มันวันนี้มันแทนมวยได้เลยมันของแท้พี่ทำบอลพี่ก็รู้สมัยนั้นสภาพไม่ดีอยู่ยี่สิบสาม
ของแท้นะอายาเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ถูกถูก
ยังต้องเอามันไปเลย
ถูกต้อง
ผมเห็นหมดทุกคนนะครับ อ่าหรือแม้แต่แจ๊บเนี่ย สาระโสธิสวัสดิ์เนี่ย
อืม
คนบอกเนี่ย ผมถามเลยว่าสมัยก่อนเล่นบอลเยาวชนเนี่ย ไอ้แจ๊บใส่เบอร์สิบนะ
อืม
มันเป็น playmaker วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับน้องมัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้พยายามจะเปลี่ยนระบบกัน ทุกคนต้องลดน้ำหนักนะครับมีตรวจมวลกล้ามเนื้อทุกอย่าง
อืม
เกิดอะไรขึ้น อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ชลบุรีเคยมีวันนี้เกิดอะไรขึ้น นะครับ นี่คือสิ่งที่น่าเห็นใจมากผมว่าคนที่เจ็บปวดที่สุดอ่ะ คือคนนี้แหละ แล้วตอนนี้ถ้าเขาจะต้องเป็นแพ้
โอ้
ผมเป็นคนหนึ่งที่ถ้าคุณอยากโทษคุณโทษเขาไปเถอะแต่ผมบอกเลยว่า แฟนชลบุรีหรือบุคลากรในชลบุรีรู้ดีว่าโค้ชเฮงอ่ะ
อืม
ทำอะไรบ้างและการลงมาช่วยตรงเนี้ย เขาพูดมาคำหนึ่งว่า เดี๋ยวเขามาช่วย ถ้าชลบุรีต้องแบ่งงบมาเรื่องโค้ช เดี๋ยวเขาช่วยและทำให้ แล้วตอนช่วงที่มันดีเนี่ยมันก็ดีจริงๆถูกไหมแล้วต้องกลับมาถามที่ผมบอกว่าแล้วทำไมมันถึง เป็นแบบในช่วงต้นๆไม่ได้ เออ จะกลับมาได้ไหมเนี่ยเกมเมืองทองเนี่ย
อืมคือฟุตบอลเรา
โอ้โห
จริงๆแล้วเรา เราวิเคราะห์ได้นะแต่ประเด็นก็คือ ในวันนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงแต่ว่า พูดง่ายๆเลยกันชลบุรีเนี่ยศักยภาพมันกลับมาได้ทุกเมื่อ
อืม
เอาถูกไหม
ครับ
ศักยภาพมันกลับมาได้ทุกเมื่อเพราะว่าเขามากับวิธีการเล่นเขาไม่ได้มากับดวง
อ่า
ถูกไหมเจแต่ถ้าบอลมากับดวงนี่มันอาจจะนี่หน่อย
ใช่
ใช่
ก็เป็นว่า อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอ่ะ
เออถูกต้อง
ถูกป่ะเพราะว่ามาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ
อืม
อ่าใครก็ไม่เชื่อว่าชลบุรีจะตกชั้นผมก็ไม่เชื่อ
มันก็เหมือนเมื่อก่อนที่บีจีหรือท่าเรือ
เออ
เอาถูกไหม
ใช่
ที่แบบมีตังค์สุดหรือแม้กระทั่งเทโรตอนนู้นนะที่มีตังค์แบบ เยอะมากอะใช่ไหม
อ่า
มันก็อาจจะเหมือนกัน
มันถึงรอบวงชีวิตแล้วกัน
แต่ครั้งนี้คือมันอาจจะเป็นอะไรที่แบบ คือชลบุรีอ่ะ มันอยู่อันดับไปนี่มาตลอดนะคือ แชมป์ลุ้นแชมป์อะไรเมื่อก่อนนะนะก่อนที่จะ ไอ้นี่มา
คือคือกราฟมันค่อยๆลงมาอยู่แล้วมันค่อยๆลงมาอยู่แล้วแล้วไอ้ที่บอกว่าหนีตกชั้นเนี่ย
เออเออเออใช่ใช่
มันไม่ใช่แค่ปีนี้นะถ้าคุณดูบอลไทยมาจริงๆอ่ะชลบุรีก็หนีมามาหลายปีแล้วนะครับเอาตรงแต่ว่ามันอาจจะรอดเร็วกว่าเท่านั้นเอง
อืม อืม ใช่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 
อ่าแต่ปีนี้มันก็มีสองอย่างคืออาจจะรอดช้าหรือว่าไม่รอด
อืมอืมอืม
ซึ่งแน่นอนแหละทุกอย่างมันมันมีบทเรียนของมัน ซึ่งผมว่าในในข้อดีของผมนะถ้าผมอยากเห็นชลบุรีภาคใหม่กลับมาผมว่าการตกชั้น คือคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดการ
ทุกอย่าง
set zero อย่างแท้จริงและผมเชื่อว่า
อืม บาง
academy ของชลบุรียังดีพอแต่มันต้องกลับไปพูดคุย
อืม
กันใหม่อีกเยอะเลยนะครับกับการส่งต่อนักเตะที่มามาเป็นผ้าขาวแล้วทำไมขึ้นมาแล้วมันเป็นแบบนี้
เขา เขาเรียกว่าบางทีม ถ้ามันไม่ถึงจุดจุดหนึ่งมันมันอาจจะ set zero ไม่ได้
ใช่
เพราะด้วยระบบอะไรต่างๆแต่พอมันตกลงไปเนี่ยมันอาจจะเซตได้หมดเลยนะ
เขาเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
เออถูกต้อง
มันจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเด็กหลายรุ่นเนี่ยก็ที่ปุ๋ยพี่โย่งเนี่ยไล่มาเนี่ย
ใช่ใช่
ก่อนหน้าที่จะเป็นอ่ะป่วยและใช่ไหมอ่ะและยังเหลือขึ้นมาก็อ่ะไปนะก็ว่าไปตามสภาพยิมวรชิตยาสิทธิโชคนายฉัตรมงคลใช่ไหมมันคือ
อืม อืมอืมอืม
เอาเอาจริงลองไปดูก็ได้ คุณลองไปดูเทปเด็กชลบุรีชุดเนี้ยที่เล่นน่ะ ฤดูกาลก่อนหรือสองฤดูกาลก่อนที่พี่เตี้ยใช้อะคุณลองไปดูจังหวะวิ่งกับ
อืม
speed ความเร็วและความฟิตอะแล้วคุณลองไปดูตอนเนี้ย ทำไมมันต่างขนาดนั้นวะ
ไปดูตอนเล่นยูยี่สิบสามเลย
เออ ไปหาดูก็ได้
ถูกไหมโอ้โห
มันกลับไปจุดนั้นแหละผมไม่ได้อยากจะไปไปโทษที่น้องๆนักเตะนะ
นะ
แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับในระหว่างทางตรงนั้น